วันนี้เราจะพาร่างกายพังๆของเรามาชาร์จแบตกันที่นี่เลย กายาสุขานวดเพื่อสุขภาพ ร้านจะตั้งอยู่ที่โครงการเดอะมาสเตอร์อุดมสุขกรุงเทพมหานครนะครับทุกคน และวันนี้เราได้จองคอร์สกายาสุขะ Signature เป็นการนวดแผนไทยแบบผสมผสาน นวดรีดเส้นด้วยน้ำมันส้มออร์แกนิก 100%ครับ ช่วยผ่อนคลายจากกลิ่นส้มธรรมชาติ ลดอาการปวดเมื่อยกระตุ้นการไหลเวียนของเลือด ที่เป็นสาเหตุของอาการกล้ามเนื้อตึงนี่เอง ก็จัดหนักจัดเต็มไปเลยร่างกายพังมาเยอะ บอกเลยว่ากลิ่นหอมสดชื่นมากๆ ผ่อนคลายจนหลับไปเลยแหละทุกคน และที่สำคัญนะครับ เขาสามารถเลือกเลเวลในการนวดได้ด้วยแหละ โอ้ยถูกใจสิ่งนี้มากๆ แถมราคาก็คุ้มค่ากับการนวดถึง 2 ชั่วโมงเต็มๆกันเลยแหละ มาที่กายาสุขะ ครบจบเรื่องนวดในที่เดียว ไม่ว่าจะนวดแผนไทยหรือจะนวดน้ำมันสครับผิว ที่นี่เขามีหลายคอร์สให้เลือกพนักงานบริการดีมาก
เป็นยังไงบ้างคะหลังจากการนวดกายาสุขะ Signature Massage ไปแล้ว
ก็รู้สึกร่างกายได้ผ่อนคลายนะพี่จากแบบเราทำงานทุกวันเนาะ
อ๋อ จากที่ตึงๆใช่ไหม
ใช่ตึงๆแล้วเวลาเรานวดแบบหมอก็แบบให้คำแนะนำด้วยว่านวดจุดนี้จะช่วยให้คุณลูกค้าเนี่ยผ่อนคลายจุดไหน
อืม อ๋อ
รู้สึกแบบโอเคที่บริการดีมากครับทุกคน
<chuckles>
ก็เดี๋ยวให้พี่โยครับฝากร้านหน่อยครับว่าตั้งอยู่ที่ไหนเปิดกี่โมงมีโปรโมชั่นอะไรบ้างครับ
ดีค่ะ ได้ค่ะ โอเคได้ค่ะก็ร้านนี้นะคะชื่อกายาสุขะค่ะนวดเพื่อสุขภาพนะคะอยู่ในโครงการ The Master อุดมสุขค่ะเข้ามาในโครงการนะคะเหมือนเข้าหมู่บ้านนิดนึงค่ะแล้วก็หน้าร้านจะมีธงสีส้มอยู่นะคะ ร้านเราเปิดตั้งแต่10โมงเช้าค่ะรับคิวสุดท้าย4ทุ่มปิดเที่ยงคืนค่ะไม่ว่าจะเป็นคุณแม่ที่จะไปส่งลูกเสร็จแล้วกลับมานวดก็ยังได้ค่ะยังทันนะคะหรือคนที่เลิกงานแบบ
ยังทันนะครับ
ค่ำๆหน่อยอย่างเงี้ยค่ะก็สามารถมาใช้บริการได้ค่ะ
เราเปิดแบบเปิดบริการทุกวัยเลยวัยทำงาน
ใช่ค่ะ
เอาแบบทุกวัยดีฝ่า
ได้เลยค่ะ
มีเวลาแวะเข้ามาได้แล้วก็โปรโมชั่นตอนนี้ทางร้าน
โปรโมชั่นเนี่ยแนะนำว่าถ้าโปรโมชั่นที่ดีที่สุดค่ะ add LINE ของทางร้านไว้ดีกว่าค่ะ
เดี๋ยวเราแปะลิงก์ด้านล่างนี้ครับไลน์นะครับ
ได้ค่ะยินดีมากเลยค่ะ add LINE เราจะมีโปรโมชั่นเรื่อยๆเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นด้านของสปาหรือว่าเป็นการนวดออฟฟิศซินโดรมหรือนวดศีรษะต่างๆก็มีค่ะนะคะยังไงถ้ามีโอกาสหน้าหรือว่าท่านใดที่สนใจอะค่ะติดต่อทางร้านกายสุขะ นวดเพื่อสุขภาพได้เลยค่ะ
ก็ดูคลิปนี้แล้วฝากกดไลค์ฝากกดแชร์วัยรุ่นบ้านแพ้ว Channel แล้วอย่าลืมมานวดที่กายะสุขะด้วยนะครับ
ได้เลยค่ะ